แฟนๆลุ้นหนักยังหวังจะมีหนังรักภาคสามเปิดคอมเมนต์ปราง กัญญ์ณรัณหลังโต้งทูพีโพสต์ถึงความรักครั้งนี้เป็นข่าวรักร้าวสะเทือนวงการเลยก็ว่าได้สำหรับการแยกทางกันของคู่รักโต้งทูพีและนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณได้ออกมาเปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์กับโต้งทูพีว่ารักสิบปีเดินทางมาถึงทางตันไม่สามารถจับมือไปถึงอนาคตที่ต่างส่งกำลังใจให้ทั้งคู่อย่างล้นหลามเพราะเป็นอีกคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนรอเห็นภาพวันวิวาห์ล่าสุด สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โต้งทูพีได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับปราง กัญญ์ณรัณเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังแยกทางกันระบุว่าผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้เราในทุกๆทางผมเห็นและได้อ่านเกือบหมดต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ตอบใครเลยขอบคุณที่รักเราเชียร์และ support เราสองคนมากขนาดนี้มันมีความหมายมากๆแฟนๆรักเรามากๆจนผมรู้สึกได้เลยผมรู้สึกตื้นตันอย่างมากจนบอกไม่ถูกขอบคุณที่ติดตามหนังรักภาคสองของพวกเรามันเป็นหนังรักที่สวยงามที่ผมรักที่สุดในชีวิตขอบคุณอีกครั้งจากใจ Love you all ขณะที่สาวปรางก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวเป็นอิโมจิรูปหัวใจสีขาวสื่อถึงมิตรภาพดีๆที่ทั้งคู่ยังคงมีให้กันแม้สถานะตอนนี้จะเปลี่ยนไปซึ่งก็มีเพื่อนดาราและแฟนๆเข้ามากดไลค์พร้อมส่งกำลังใจให้โต้งปรางอีกเป็นจำนวนมากเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาส่วนสาเหตุขอไม่ลงรายละเอียดเนื่องจากตัดสินใจดีแล้วยอมรับว่าจากการเป็นแฟนพอจะเปลี่ยนเป็นครอบครัวมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะต้องมานั่งคุยกันใหม่ความสัมพันธ์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนวอนทุกคนเข้าใจเป็นเรื่องยากกว่าจะตัดสินใจใช้เวลาคิดทบทวนหนักมากก่อนตัดสินใจซึ่งไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ตั้งรับมาก่อนปรางยอมรับว่าพยายามถึงที่สุดแล้วพร้อมยืนยันไม่มีมือที่สามแน่นอนปัจจุบันไม่มีรีเทิร์นแต่อนาคตไม่รู้